เอาสวนมาเลย สวนมา เอาเงินหน่อยทางหลัง บ่แม่น คนละอัน หา อย่าเอาเป็นกิ่งเล่นกัน มันสิเสีย
ข้อยสิทาสี
โอ้ย ลุกอยู่บ้านนี่ บ่แม่นแนวเล่น จะไปเฮ็ด มันสิถืกขี้ดินนั่น เอามาเบิ่ง มาเบิ่งลูก แม่นอันเขาละบ่หั่น
ข้อยทาสี
ทาเลย ทา เราไปแล่นเล่นของกัน
ทาสี ทาสี
ทาสีเลย สี โอ้ย
คิ้ว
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 จักบ่คิ้วเลย
คิ้วก็ไปหาเล่นทางอื่นนู่นไป
คิ้ว คิ้ว
คิ้ว จักคิ้วอยู่
อย่าเป็นควาย
เสียงลิ้นใส่อัดคลิป โอ้ย ดื้อบ่เข้าเรื่องเขาว่าอะไร โอ้ ก็สีอันนี้ สีอันนี้เนาะ
เข้าไปไกล เข้าไปไกลดู เข้าไปไกลดู
นั่นๆ อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด
ค่อยไปขึ้นไปนอน
พูนหัวมัน
ค่อยไปนอน
ไม่เอาไปลอง
นี่ไงก่อน
ทดสอบสีก่อน น่าจะเอาสีใหม่มาเนาะ
สีใหม่
สิเป็นหยัง ปูกระเบื้อง เอาทดสอบ
อย่าเปิดดิ
คันมันแข็งเอาใส่อีก
อย่าเปิดสิ
คันมันแข็งเหรอ
กับมาดิ แรงแรง
แปลกที่เร็วกว่า
เบิ่งเสียง เสียง
สมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สีส้ม สีส้มจี สีส้มจี
ฮะ
อันนี้สีดำ
มาพ้อกัน
อันนี้สีดำ
ทาสีนี่ พอออกงามเพิ่นทา
สีดำ อุ้ย จิ๋ว จิ๋ว
ทาไอ้น้ำ ทาฆ่าหมอกฆ่ามอดพี่น้องญาติโยม สารวัตรเงินกำลังแต่ง กำลังแต่งตัวปานหมอลำ นี่ได้เวลาทาสีแล้ว ญาติโยมเพิ่นซื้อ ว่ากัน เราเอาแป้งมาเริ่มเลย
พัฒนาเลยเนี่ย นายมันสวดอยู่เสาเหรอ โอ้ย ทาสีทาเดี๋ยวเท่านั้นเลยเหรอ ผมว่า
เว้านะ เว้ากับผีบ้า เว้าเฮ็ดหยัง เว้ากับผีบ้า
เจ้าว่า เออ ทาเดี๋ยวสิ
เว้ากับผีบ้า เว้าเฮ็ด
ทำนี่แกไม่หมดอยู่เลย แป้งเจ้าเลย โอ้ย มันไม่ทาสี
แต่เราข่อยเขาว่า ข่อยเขาว่าอยู่นี่ บ่เห็นเราเฮ็ด ทาสอกทาสีซอยเทื่อ เป็นแต่นั่งนอนๆ เขานั่งหัวเฮอๆ อยู่นั่นแหละ
พี่ไปเอาตัวให้นะ
ยายมาสวนเจ๊กะ เอาเป็นพื้นมัน นี่ดอกอันกูบ่เป็นพื้นมาอยู่ในห้อง
ไปก็ไปเอาเองเลย
เป็นเท่านั้นแล้ว
อยากเอาอันนี้
เฮานี่ผู้เฮ็ดสิตายแล้วเขายังบ่เบิ่ง
อยากเอาอันนี้
เขาไปย่องกูเขาบ่เฮ็ด
อยากเอาอันนี้
โอ้ น้ำลาย มันแม่นว่าบ้านเจ้าของ
อยากเอาแบบนี้มันถูก
นี่แค่ห้อยเข้าเลยเด้อ ถ่ายคลิปเด้อนี่เว้า
เร็ว
เออ
โอ้ สีเยอะ สีเยอะ พอ พอ เดี๋ยวจุ๊บ เดี๋ยวจุ๊บ เพื่ออะไร เอาทารถซะมันเลยไหม
เอามา เอานี่มา อาจารย์มันอยากเอาเลย
สารวัตรมันกำลังเริ่มสีเสา
เอาตัวนี้ อ๋อ มันจางเลย
บ่คักพอเงิน ข่อยบ่คักสีข่อย เป็นสีกันสนิมเนาะ บอกงาม เมื่อสีแท้มันลง
อาจารย์ขี้หวง
โทรศัพท์2540นะไปเอาโทรศัพท์มาให้
เอาโต๊ะนี้มานั่งกันหมวย
เออนะคะอย่างนั้น
2540อยู่ในถุงอาจารย์เราจะดึงแฮงเด้อโทรศัพท์ตัวแตกได้ปิดจับค่อยๆเออ
มาท้ายล่ะ ตัวยังก็บอกล่ะ
ว่ากันกำลัง ซาตีนมัน อาจสิบ่ได้บรรยายแล้วพี่น้องญาติโยมให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศเอา กำลัง ของไฟของมัน เดี๋ยวให้จุ่มลงมานะ
เอาตำรวจ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
ทางเตอทางตั้มหลงบัวหรือทางสูง
ไว้
นะ
เอาต่อถึง
ตอนนี้กัน
เออ
บัว
รอ
ตัวแกงมัน
โอ้บ่รอบ่ได้กินขนมหรอกว่า
ทางมันก้อนเล็กเอาเลย
ได้ดีๆเอาละรอกันบ่รอบ่ได้กินขนม
เออแก้มหน่อย
อาจารย์กันมาทาสีสีน้ำตาล แล้ว อัน
มาสิซอยนี้พอลงอีก
มาทาสีซอยผู้ใหญ่ลง
ไม่
พอลง ผู้
ลงอย่าลงก็เป็นพอเนี่ย
ใหญ่รอดใหญ่รอดบ่ต้องเอิ้นใหญ่
จัดกันเนี่ยทาสี
จัดการได้ที่ไหน
ไม่เป็นจานแล้วอยู่ในบ้านไม่เป็นจานแล้ว
มันเป็นอย่างนี้น่ะ
ฮะ
มันเล็ก
เออนั่นแหละมันขึ้นแล้วนะ
เรียบเด้อ ก็เปลี่ยน
เอ้า อาจารย์อาจารย์ ก็เป็น
โอ้ยท้องก็เคยขึ้นสูงเลย
โอ้เป็นสีแบบนี้
ถ่ายไป
กัน
ถ้าคุยกัน
เอาอะไรไปบ้าง
เอาให้มันทา
เออไป
โอ้มันได้หลายอยู่ได้ของเราเนาะ เฮ้ย มันไม่ได้แล้วก็ปูนี่นะ
แล้วเพิ่นแล้วเอาแล้วเพิ่นนานแล้วแล้วทำแล้วนะ
แล้วทาเก็บติดแล้วมันนะ
ต้องเอาแล้วนะ แล้วบ่ได้
ที่ไปแบกตู้จันเต้มาเปิดไป
เออ
ไป เปิดเปิด บ้านแปลตู้จันเต้มา
เอา มีแต่คนใช้
ไม่
เต้เขาเสียทายคน
ก็ให้ใส่เลย
โอ้เดี๋ยวตัวครูไม่ตัวคนครูเป็น กันเก็บทีละครูไหมมาครูมา
เอาให้ก่อน เร็วเร็ว อุ้ย เอากระจาดกระจาดมาให้แค่เขือ เร็ว
เออ
เอานี่ก็ได้ เอาดิ ใครบอกเอาให้ก็ได้
โอ้ จะได้ลูกน้องหลายแท้ ลูกน้องนั่งเขา
จุ่มแล้วมันบ้างว่า
ลูกน้อง
ไว้เกียบจะสิบ้านลุกลุก เสียงครูบ้างโอ้ย กูไปซอยกันลงกูไปซอยลูกที่จะไป
เสาะ
ใส่หลายใส่หลาย
นี่แหละของเอาเลย
เดี๋ยวเขาทาย
จังหวะนี้จะเอานี่ออก เอาต้องเอานี่ออกก่อนนี่
นี่แหละ กูนั่น
มันไม่ได้ มันก็เป็น ถ้าไปหลาย เอามาขัดออก
เอ้ย มาเลยว่าดิ ต้องเขียนไว้ว่าจะ
ฮะ
เขียนไว้ว่า
ตัวไหนมันเกลี้ยง
ไปรับฟังมันเลย
สีเบิดไปป๋องหนึ่งแล้วยังจะหาได้ต้นน่ะก็บ่ทันได้อยู่ ต้นนี้ไคอยู่มันได้แล้ว พอเงินเอาอยู่ พอเงินกำลังค่า พอแหล่คุมเครื่องเสียง <laughs> นี่ช่างน้อย เอา สวัสดีครับ ช่างน้อยเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
เครื่องทาสี
บาดเวลา เฮ็ดหยังได้ยินว่าถามนะ
ทาสี
หันหน้าเอาพี่
ทาสีอยู่ ทาสีอยู่
เอาเบิ่งช่างน้อย ทาสีซอยมันนี่ โอ้ย เป็นช่างแต่น้อยขนาด ตัวนี้สารวัตรงาม ฮะ ฮะ
เอาแม่เบิดเลยได้กระสอบไหม
มันก็งัดเลย งัดเลย
งัดยัง
งัดซีน
บ่ได้งัดว่าซั่น
บ่แล้ว
เอาผู้คุมเครื่องเสียงเขาบ่งัด
ไป
ผู้คุมเครื่องเสียงแล้ว
ก็บอกเลย บอกแล้วผู้คุมเครื่องเสียง ว่ากันไปเอาค้อนมาเลย เอาตะปูออกซะก่อน ยังสิได้ ซั่นบ่งามฮ้อ บ่คัก บ่ได้ต้น ฮะ ได้แล้ว
อาจารย์ลง
เบิดคักแล้วเขาว่า
อาจารย์ลง
ในการเงินวะ ฮะ เดี๋ยวเอาของแท้ใส่ก่อน คักแล้วเนาะ แกเด็ดฟองสี
ตาเข้าไปเถอะ
แช่ไว้ไม่บอก
ตาบ่เห็น
เอ๊ะ
เออนั่น โอ้มาที่หาเล็กน้ำมาพูด
ค่อยๆได้ตัว
สีดำเลยพ่อ
ครับต้นนี้ก้อนวัน เราคนนะคนนะ เพิ่นลำลาวพูด ไป
กับปันเปื้อนอยู่บ่
ถ้าคือ เพิ่นเอา หนูลูกกิ้งกิ้งเอา
เก่ง
ขาน้องเรื่อง ถ้าอม
เอาแม่จุ่มแม่ จุ่มแม่
ใส่อันนั้นละวะ
แซ่เลย
เอารุ่นแล้ว
บัว
เอานี่มาห้าตัวนี้เอา
หัวตัวตั้มในแฮนรถตัวสูงตัวบ่าย
นี่ยืดได้อยู่
บ่ยาสนภา
นี่เอาขึ้น
ยาสนภาน่ะ
เอาขึ้นเอาตัวใต้ขึ้นไปตัวเทิงไป ของเงินเฮ็ดนะนี่ นี่ที่ว่า บ่สิว่านี่ ใส่เลยนี่บ่ต้องยัน นี่
มันสิบ่พอ
นี่โอ้นั่นได้มันก็บ่พออยู่แล้วนี่มันจะอิ่มไว้นี่ เราบ่ต้องอันนั้นนี่ขึ้นเลย
เบิดเบิดจริงแล้วเลยยังคือป้องเดียวนึงสิแล้วว่าล่ะ
มันบ่พอคือต้องมันเหลือ
ทาไปพอดีวันนี้นะเฮ้ย
ฮะ
ทาไปพอดีมันเป็นสี่อย่างน้อยก็จบ
เฮ็ดดังๆดึงๆน่ะบ่เนี่ย
หมดแล้วรู้ไปพอดีมันกินมันนี่นะอาจารย์ พอมอสบ่จอน มันนี่มันคนละคนนั่น นี่ซ้ำนี่พอดีนี่
เอาเอาไปไหนก็เอา แล้วแต่ถนัดเอารถ
เบิดลายมันก็เบิดทีแล้วทีเบิดอะไร
แล้วก็ ตีกันเด้อพี่น้องญาติโยม ทำงานมีเสียงเพลงญาติโยม อุ่น สร้างน้อยเล่นอย่างเดียว เอาผู้ละเสาละเสาเลยเนี่ย คักกัน บรรยากาศพี่น้องญาติโยม อ่ะเดี๋ยวจังติดตามเบิ่งไปน้ำกันอีกพี่น้อง สีก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เหลืออยู่สีอยู่ป๋องกว่าๆนึง บ่พอดอกอาจสิบ่พอเพราะว่ามันนิ่นคักนะพี่น้องญาติโยม บ่ได้มักนิ่นลาย มันนิ่นลายมันบ่งามจังหน่อยเขาสิว่าสร้างใดมาเว้าให้ สร้างได้ทาสีเขาสิว่า
สีน้อยเนาะ
สร้างเงินเขาสิว่าเฮ็ดได้ซะ
สีน้อย สีลายบ่ฮะตี
ตามงบแล้ววะ
ตามงบเลย
เอาตามงบเลยเนาะ หันหน้ามาเนี่ย หันหน้ามา
มาตามงบพี่น้องตามงบเลยสีวัฒนธรรมคือยากแล้วนะ สีน้อย
ฮะ
ขอความเมตตา
สีบ่พอ
พอ
ไปสิมา
สมทบ
สมทบน้ำกับมาเด้อพี่น้องญาติโยมไปสมทบน้ำกับ เฮ็ด ทาสีศาลาเอ้ยทาสี
ที่
ที่
ศาลาร่วมใจพัฒนาสามัคคี
นี่พี่น้องป้าย ศาลาร่วมใจนี่
อยากมาพักอะไร
อยากมาพักใครอยากมาพัก ผู้ใดมากันอยากมาร่วมมุทนาน้ำที่เฮ็ด ทาสีพี่น้องสีกับบ่พ่อ ก็โทรเข้ามาหาพระอาจารย์ไพวันได้พี่น้องญาติโยม
มาพักมาพัก
มาพักมาอย่างใด
โมทนาเนี่ย
มุทนาน้ำพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวพระอาจารย์ทาสีกันจักหน่อยเดี๋ยวพระอาจารย์สิ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง หลังจากพักผ่อนจักหน่อยก็พอดี ช่างเพิ่นมาให้ช่างเพิ่นมาเบิ่งตู้เย็นให้ ทาสี เสา หอกองสลากของเฮาทาสีก็บ่แล้วสีเบิดก่อนพี่น้องญาติโยมเบิดงบ ไผสิบริจาคก็ โทรเข้ามาหาได้เด้อพี่น้องเบิดงบแล้ว
คนนี้เหมือนพักเนี่ยมันดับอยู่ทาง
นั่งต้นน่ะสิล้ำต้นต้นน่ะอิ่มบ่อิ่ม ไว้สั่งเพิ่นมากับตู้เย็นก็ฮ้อนโลด โอ้ย ว่านก็แบบนี้แหละมาบายบล็อกตอกแตกไปอีมาโลด <laughs> ตู้เย็นก็เลยโอ้บาดเฮาละงมมืดอยู่ บาดเฮาก็งมมืดอยู่ โอ้เป็นไดพี่น้องญาติโยมสี เสาเฮา คักวะ
ครับได้สีน้อย
ฮะ
มือสาวใส่เปิดไฟมาถึงเปิดเปิดไฟเปิด มามือสาวใส่ไว้
ฮะ <laughs> อิหยัง
ผู้เงินตำรวจเสื้อเขายืมบ่ได้มี
พอเงิน เพิ่นจะยืมคืนเหรอโอ้
โอ้ได้ร้อยเดียวเพิ่นได้สอง
มาหลังงูไปแล้ว
บ่ได้
เฮ้ยไปเอิ้นเอา
เพิ่นมาแต่เฮือนนี่บ่
เงินถือว่าแต่เฮือนว่าแต่เฮาได้ติ
มาจ่ายเงินคืนเลยว่า เอา
เงินมาสั่ง
โอ้ มันก็ พัดลมมันหมุนตลอดอยู่บ่หรือมันบ่หมุน
มันฮ้อนมันจะหมุน
บ่
มันฮีตเตอร์เฮ็ดงานอยู่
โอ้
ถ้ามันเครื่องมันร้อนมันก็หมุน เครื่องมันเย็นมันก็ตัด
เอาหยัง ฮะ สิเปลี่ยนแนวใด
เปลี่ยนออกเลย เอาตัวนี้ทิ้ง เอาตัวถ่านมาใช้ ใช้นี่ สีพร้อมแล้วนี่
บ่ โอ้ สวิตช์ตัวนี้ไผมาเฮ็ดแตก
อันเราอยู่วัดถ้ำมันยัง
นี่
มันช็อตมั่วเลยมันสิ
เขามาเฮ็ดแตกเนี่ยเลยวะ โอ้ย ลุบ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 เลยบาด นี่แหละคันว่าของหลวงเนาะ
ใช่พวกของหลวงของวัดคัก
ก็หลวงแล้ววัดนี่ก็ได้ ก็ซ้ำหลวงแล้วของวัดนี่ก็ได้ โอ้ย แสดงว่าไอ้ซุมมาพักได้เฮ็ดนี่ เถียงกันหยังเนี่ยนี่ เถียงกันหยัง
โอ้ คันรถคันรถ
เด้คันดำ เออ
โอ้ ว่ากันเอาทำแล้วเนี่ย
ฮะ สี่เบิดแล้ววะ
นี่ว่ามาเล็มตัวนี้นำนี่นี่ เห็นบ่ด่างๆ นี่ นี่ ด่างๆ นี่ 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 ด่างๆ อยู่นี่ เอาลูกกิ้ง
เราก็อยากออกไปขุดป้อนหัวออกมาแล้ว เออ รถสโลว์ แต่ว่าลบไปตะข้างมือนี่
โอ้
เปลี่ยนจุด
มีแต่ โอ้ เลยช่างมาแล้วก็โอเค รถตู้เย็นก็เลย แน่นอน
ตลอดเนาะ
โอ้ ปานนั้นเว้ย แสดงว่างานเขาหลายเด้ซั่นเนาะ
เจ้าของมีเฮ็ดโอ้ ผมนี่ล่ะเบิ่ง โอ้ ที่เป็นหยัง
เจ้าเฮ็ดบ่ได้ปุ๊บ พากันได้ไปเฮ็ดน่ะ อยู่ร้านหมูกระทะน่ะ
เออ
เบิดบ้านเบิดตำบลแล้วเขาไปเฮ็ด พากันเฮ็ดเรียบร้อย
โอ้ บ่ได้เลย
ได้
<laughs> โอ้
พุทธก็เก่งเลย พุทธเก่งเลย พุทธเลย
เราหาถึงนั้นเนาะ
ถืกอยู่บ่ เอารถไปนั่น เอารถไปผิดเด้
โอ้ย ไม่บอกเนาะ บ่ห้าทีอะ
สีมัน
เก็บเครื่องมือกับคนเครื่องมือเลย
หนักเลยเนาะ
อ๋อ หนักแน่นอน
ผสมปูน เออ เพื่อจะยืนเฮาอีกเด้ เฮาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็
ปกตินี่ ระหว่างช่างกับกรรมกรนี่ กรรมกรนี่หนัก
บ่หนัก ช่างบ่หนัก มีแต่ใส่เบียร์ช่าง
<laughs> อ๋อ ก็ซั่นสิว่าช่างบ่เนาะ
ผสมปูนนี่
บ่ เออ เอาที่ปูนก็แม่นน่ะหนัก
อ๋อ ก็เฮาเป็นช่างเนาะ เฮาเป็นช่างก็ธรรมดาแล้ว เฮาเป็นช่าง